สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ กับครูส้มนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน ในคลิปแรกครูได้ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสนไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในคลิปที่สองที่ครูอยากให้นักเรียนเรียนรู้ก็คือเรื่องค่าประจำหลักและการเขียนจำนวนในรูปกระจาย นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ๊กและเมย์จะมาเรียนเรื่องค่าประจำหลักและการเขียนจำนวนในรูปกระจายกันค่ะ ปุ๊กจ๊ะ วันนี้เมย์มีอุปกรณ์ที่จะทำให้เราเรียนเรื่องนี้กันได้สนุกเยอะแยะเลยนะ นี่เป็นสมุดที่แสดงหลักต่างๆ ส่วนนี่เป็นแผ่นสติกเกอร์จ้า แล้วเราจะเล่นกันยังไงล่ะจ๊ะ ปุ๊กลองจับฉลากเลือกจำนวนขึ้นมาก่อนสิจ๊ะ ปุ๊กจับได้จำนวน สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า จ้า ปุ๊กลองดูสิจ๊ะ ว่าเลขโดด สี่ ห้า สอง หนึ่ง และ ห้า อยู่ในหลักใด เราก็นำสติกเกอร์ไปติดที่หลักนั้นตามจำนวนของเลขโดดในแต่ละหลักได้เลยจ้า อ๋อ เข้าใจแล้วจ้า ห้า อยู่ในหลักหน่วย ติดสติกเกอร์ในหลักหน่วยห้าอัน หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ ติดสติกเกอร์ในหลักสิบหนึ่งอัน สอง อยู่ในหลักร้อย ติดสติกเกอร์ในหลักร้อยสองอัน ห้า อยู่ในหลักพัน ติดสติกเกอร์ในหลักพันห้าอัน และ สี่ อยู่ในหลักหมื่น ติดสติกเกอร์ในหลักหมื่นสี่อันจ้าพอดูจากสติกเกอร์ที่ปุ๊กติดไป ปุ๊กบอกได้ไหมจ๊ะ ว่าเลขโดดในแต่ละหลักมีค่าเท่าไหร่ ได้เลยจ้า ห้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าห้า หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ มีค่าสิบ สอง อยู่ในหลักร้อย มีค่าสองร้อย ห้า อยู่ในหลักพัน มีค่าห้าพัน และสี่ อยู่ในหลักหมื่น มีค่าสี่หมื่นจ้า เก่งมากจ้า เดี๋ยวปุ๊กจับฉลากเลือกจำนวนอีกดีกว่า จะได้เล่นอีก ปุ๊กจับได้จำนวน สองแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จ้า เมย์ลองติดสติกเกอร์ตามจำนวนของเลขโดดในแต่ละหลัก แล้วบอกปุ๊กด้วยนะจ๊ะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ได้เลยจ้า หนึ่งอยู่ในหลักหน่วย มีค่าหนึ่งติดสติกเกอร์ในหลักหน่วยหนึ่งอัน เก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเก้าสิบติดสติกเกอร์ในหลักสิบเก้าอัน เจ็ดอยู่ในหลักร้อยมีค่าเจ็ดร้อยติดสติกเกอร์ในหลักร้อยเจ็ดอัน สี่อยู่ในหลักพันมีค่าสี่พัน ติดสติกเกอร์ในหลักพันสี่อัน สามอยู่ในหลักหมื่นมีค่าสามหมื่นติดสติกเกอร์ในหลักหมื่นสามอัน แล้วสองอยู่ในหลักแสนมีค่าสองแสนติดสติกเกอร์ในหลักแสนสองอันจ้า ดังนั้นจำนวน สองแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คือ สองแสนกับสามหมื่นกับสี่พันกับเจ็ดร้อยกับเก้าสิบกับหนึ่งหน่วยใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วจ้าซึ่งเราสามารถเขียนจำนวน สองแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ในรูปกระจายได้เป็น สองแสนบวกสามหมื่นบวกสี่พันบวกเจ็ดร้อยบวกเก้าสิบบวกหนึ่งจ้า แล้วถ้าเป็นจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ จะเขียนในรูปกระจายได้ยังไงนะ จำนวน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ ตัวเลขมากแบบนี้เราจะทำให้ดูนะปุ๊ก คือหนึ่งล้านกับสามแสนกับสองหมื่นกับเจ็ดพันกับสองร้อยกับศูนย์สิบกับสี่หน่วยจ้า ซึ่งเราสามารถเขียนจำนวนนี้ในรูปกระจายได้เป็นหนึ่งล้านบวกสามแสนบวกสองหมื่นบวกเจ็ดพันบวกสองร้อยบวกศูนย์บวกสี่จ้า การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายเนี่ยไม่ยากเลยนะ ใช่แล้วจ้ะปุ๊ก ตอนนี้เราเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้คล่องแล้วล่ะ และนั่นเมย์กำลังทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ เมย์กำลังวาดตารางหลักอยู่จ้า เอ๊ะ เมย์จะวาดตารางหลักทำไมจ๊ะ ถ้าปุ๊กอยากรู้ เดี๋ยวเมย์จะเขียนให้ดูนะจ๊ะ จำนวน หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ คือ หกแสน กับ เก้าหมื่น กับ เจ็ดพัน กับ สามร้อย กับ ห้าสิบ กับ สี่ หน่วย ถ้าเรานำจำนวนนี้มาใส่ในตารางหลักที่เมวาด จะได้ สี่ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น สี่ ห้า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น ห้าสิบ สาม อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น สามร้อย เจ็ด อยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น เจ็ดพัน เก้า อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็น เก้าหมื่น และ หก อยู่ในหลักแสน มีค่าเป็น หกแสนจ้า ปุ๊กเห็นไหมจ๊ะ ว่าถ้าเรานำเลขโดดของจำนวน หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ มาใส่ในตารางหลัก ก็จะทำให้สามารถทราบค่าของเลขโดดในแต่ละหลักได้ง่ายขึ้น เมจ๊ะ ปุ๊กขอลองนำเลขโดดใส่ลงในตารางหลักบ้างได้ไหมจ๊ะ ได้สิ งั้นเอาเป็นจำนวน แปดล้านสามร้อยแปดสิบเก้า แล้วกันจ้ะ จำนวนนี้ดูยากจัง เพราะมีเลขโดดตัวเดียวกันหลายตำแหน่งเลย ไม่ยากหรอกปุ๊ก งั้นเมย์ขอชวนปุ๊กและเพื่อนๆ ไปฟังความรู้ในช่วงนี้ชี้แนะกันดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ สำหรับจำนวน แปดล้านสามร้อยแปดสิบเก้า น้องๆ จะเห็นนะคะ ว่ามีเลขโดดตัวเดียวกันอยู่ในหลายตำแหน่งเลยค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ ว่าจำนวนนี้เลขโดดใดอยู่ในหลักใด และมีค่าเท่าไหร่ เก้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น เก้า แปด อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น แปดสิบ สาม อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น สามร้อย ศูนย์ อยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ อยู่ในหลักแสน มีค่าเป็น ศูนย์ แปด อยู่ในหลักล้าน มีค่าเป็น แปด ล้าน น้องๆจะเห็นนะคะ ว่า แปด อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น แปดสิบ และ แปด อยู่ในหลักล้าน มีค่าเป็น แปด ล้าน แสดงว่าเลขโดดตัวเดียวกัน อยู่ในหลักที่ต่างกัน ก็จะมีค่าต่างกันค่ะ ส่วนเลขโดดศูนย์นั้น น้องๆจะเห็นว่า ศูนย์ เมื่ออยู่ในหลักใด ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ แต่เราจำเป็นต้องเขียนศูนย์ เพื่อแสดงตำแหน่งของหลักนั้น เพื่อไม่ให้ค่าประจำหลักเปลี่ยนไป จึงต้องเขียนศูนย์ในหลักพัน หมื่น และแสน เพื่อไม่ให้ค่าประจำหลักเปลี่ยนไปค่ะ อ๋อ ปุ๊กเข้าใจแล้วจ้ะ จำนวน แปดล้านสามร้อยแปดสิบเก้า จึงนำเลขโดดมาเขียนในตารางหลักได้เป็นแบบนี้นะ เก้า อยู่ในหลักหน่วย แปด อยู่ในหลักสิบ สาม อยู่ในหลักร้อย ศูนย์ อยู่ในหลักพัน ศูนย์ อยู่ในหลักหมื่น ศูนย์ อยู่ในหลักแสน และ แปด อยู่ในหลักล้านจ้า ได้เวลาที่เราจะสรุปความรู้ในคาบนี้กันแล้วค่ะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของตัวเลขในหลักต่างๆของจำนวนนั้น เช่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม เขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ หนึ่งแสน บวก เจ็ดหมื่น บวก ห้าพัน บวก หกร้อย บวก เก้าสิบ บวก สาม และการเขียนเลขโดดลงในตารางหลัก ตัวเลขในแต่ละหลักจะมีค่าตามค่าประจำหลักนั้น เช่น สองล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่ สี่ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น สี่ ศูนย์ อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น ศูนย์ สอง อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น สองร้อย หนึ่ง อยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น หนึ่งพัน สาม อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็น สามหมื่น สาม อยู่ในหลักแสน มีค่าเป็น สามแสน และ สอง อยู่ในหลักล้าน มีค่าเป็น สองล้านค่ะ เพื่อนๆ คะ หมดเวลาในคาบนี้แล้วค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมนำความรู้ในคาบนี้ กลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ นะคะ ส่วนเมย์และปุ๊ก ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะนักเรียน หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องค่าประจำหลัก และการเขียนจำนวนในรูปกระจายแล้วนั้น ทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่องค่าประจำหลัก แล้วก็วิธีการเขียนจำนวนในรูปกระจายที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ จากนี้ครูจะให้นักเรียนทำงานในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สี่ เล่มหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ให้นักเรียนทำหน้าสี่ หน้าห้า หน้าหกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ